นั่งหยังอยู่นี่เนาะ เฒ่า เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่
ข่อยเมื่อย ข่อยท้อ
โอ้ย เจ้าสิท้อหยัง เจ้าก็ต้องลุกขึ้นย่างต่อไปตั๊วเนาะ ไป สิพาไปหาทางแห่งความสำเร็จนั่น
พาข่อยไปไสอีก
เอา ไปหาทางแห่งความสำเร็จน่ะเฒ่า เจ้าสิคิดหยังหลาย เฮาย่างมาขนาดนี้แล้ว
เจ้าฮู้ซั่นบ่ว่ามันไปทางใด
ไปทางใดเฮาก็ย่างไปเรื่อยๆ เฮาย่างมาได้ครึ่งทางแล้ว เจ้าสิหยุดอยู่แค่นี้มันบ่ได้เด้เฒ่า เฮาย่างไปย่างไปเพื่อเห็นคน เฮาก็ถามทางเขาก็ได้ เจ้าอย่าไปคิดท้อแท้แค่ตอนนี้เนาะ เฮามาก็ได้ครึ่งทางแล้วเด้ หือ ใจเจ้าสิสู้บ่
เมื่อยแล้วแหม ท้อแหม กลับบ้านเฮาเถอะปะ
โอ้ย กลับจั่งใด พุ้น ทางข้างหน้ามีตั้งไกล เฮาย่างมาครึ่งทางแล้ว เฮาต้องสู้เด้เฒ่า สู้เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮาเนาะ สู้เพื่อตัวเฮา เพื่อครอบครัวเฮาเองเนาะ เฒ่าเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆ เบิ่งก่อน ถ้าพ้อคน เฮาจั่งถามเพิ่นเบิ่ง หรือว่าเฮาย่างไปแบบบ่ได้นี่ เฮาเฮ็ดสม่ำเสมอนี่ ย่างไปสม่ำเสมอนี่ สักมื้อหนึ่งข้อยคิดว่ามันต้องสำเร็จให้ได้เด้เฒ่า เจ้าเชื่อจั่งซั้นบ่ เฮาย่างไปถามเพิ่นเบิ่งก็ได้ ถามคนเบิ่งเนาะ
อ้าว ไปไหนกันจ๊ะ
อ๋อ พี่ หนูมาเดินหาทางแห่งความสำเร็จอะ พี่พอจะรู้ไหมว่าทางแห่งความสำเร็จเนี่ย เขาเดินไปทางไหนกัน พี่บอกได้ไหมพี่
หนูดูถนนนี้นะลูก นี่คือถนนแห่งคนดูถูก หนูเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ มันจะเจอแยกแห่งความล้มเหลวนะ แล้วก็ตรงไปอีกสักพักหนึ่งหนูก็จะเจออุโมงค์ เป็นอุโมงค์แห่งความผิดหวังนะ แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง ก็จะเจอสี่แยกนะคะ เป็นสี่แยกแห่งความท้อแท้นะ แล้วหนูจะเจอสะพาน มันจะเป็นสะพานแห่งอุปสรรค แล้วเป็นสะพานแห่งความล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็หนูเดินตรงไปอีกนิดเดียว อีกอึดใจเดียว นั่นแหละค่ะ ทางแห่งความสำเร็จก็จะถึงแล้ว
มันจะถึงจริงๆ ใช่ไหมพี่
แค่หนูเปลี่ยน mindset
อ้าว mindset เนี่ยเขาหมายถึงอะไรอะพี่
หนูอนุญาตค่ะลูก หนูอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จแค่เปลี่ยนความคิดของตัวเองเท่านั้น
โอ้ mindset นี่หมายถึงว่าการที่เราเปลี่ยนความคิด ความคิดเราต้องเป็นบวก
ใช่แล้ว แล้วนั่นแหละทางแห่งความสำเร็จ
อ๋อ
ขอให้สองคนนะคะ จับมือไปด้วยกัน แล้วทางแห่งความสำเร็จนี้ก็จะอยู่แค่เอื้อม
ค่ะพี่
นะคะ
ขอบคุณพี่มากๆ เลยนะคะพี่ นี่คือทำให้หนูคิดแล้วก็วิเคราะห์ได้ดีเลยว่า คนเราจะสำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ที่ความคิดเราเอง
ถูกต้อง
ถ้าพูดว่าสำเร็จมันก็ต้องสำเร็จ
หนูต้องอนุญาตตัวเองด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ไปเฒ่า เฮาสิย่างไปทางแห่งความสำเร็จไปนำกัน
ไปเฒ่า
สิไปนำข่อยบ่
ไป
ไป สำเร็จ ต้องสำเร็จ ต้องสำเร็จ ต้องสำเร็จ